ทำไมถึงมายืนอยู่ตรงนี้ เก็บของเสร็จแล้วเหรอ
จู่ๆก็มีเรื่องให้คิดอะ
เรื่องอะไร
ฉันให้โอกาสนายอีกครั้งนึงอะ นายมีเรื่องอะไรโกหกฉันอยู่หรือเปล่า
ทำไมถึงกลับมาคิดเรื่องนี้
ทำไมจะคิดไม่ได้อะ อย่าลืมดิ ว่าฉันเพิ่งพังมาขนาดไหน เพิ่งโดนพี่เทวันหลอก แถมยังเรื่องที่คุณพ่อกับคุณแม่เนี่ย ไปกันไม่รอดเพราะเรื่องความไม่ซื่อสัตย์เรื่องโกหกอีก สำหรับฉันเนี่ย มันยังอยู่ในหัว ลืมง่ายๆไม่ได้หรอก ฉันแค่อยากจะแน่ใจ ว่าเพื่อนที่ฉันไว้ใจและจริงใจที่สุดตอนนี้ จะทำให้ฉันผิดหวังและเสียใจหรือเปล่า
ผมจริงใจกับคุณเสมอนะ
ตอบไม่เห็นจะตรงคำถามเลย ฉันถามนายไง ว่านายมีอะไรโกหกฉันอยู่หรือเปล่า
มี
ป้าเพนเคยบอกฉันว่า คุณลุงเศกเนี่ย มีลูกชายกับลูกสาว ลูกชายคนนั้นเนี่ย คือนายใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
ที่นายหลอกฉันเนี่ย มันยังไม่เท่าไหร่นะ แต่ที่นายมาหลอกพ่อฉัน ให้รักนายให้เชื่อใจนายให้เกียรตินาย นายรู้ไหมว่าพ่อฉันน่ะยอมปกป้องนายมากขนาดไหนยอมทะเลาะกับแม่กี่ครั้งเพราะเรื่องนาย ลางสังหรณ์ฉันเนี่ยมันถูกตั้งแต่แรกแล้วอะที่ฉันไม่เชื่อใจนาย
ฟังผมอธิบายก่อนนะ
ต่อให้นายจะอธิบายอะไรเนี่ย ฉันก็คงไม่มองนายดีขึ้นแล้วแหละ นายดูถูกครอบครัวฉันมาก อย่าได้เจอกันอีกเลย นายมันก็เหมือนพี่เทวันนั่นแหละ
BUGABOO อินเตอร์